ปกติเขาใช้ตัวหนังสือกันไงอ่ะเขา
ตอนนี้ล่ะ
แบบว่าขาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ต้อง
ถ้าหลังกระจกนะ จะเป็น
มีขอบมีอะไรใช่ไหม แต่อันนี้มันมีขอบอะเนาะ
อันนี้เราใช้สะท้อนไงเราก็เลยต้องลองดู
อ๋อ ลองดู ติดแบบนี้ดูก็ได้ <coughs> แอมแท็กซี่
นะครับ
โอเคแล้วเด่นแล้ว นี่ฮะ80 บาทนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ นี่นะร้านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่อนนุช78นะครับนี่ครับร้าน นนท์สติกเกอร์นะครับ ผมมาใช้บริการประจำนะครับผม ร้านนี้ บริการดีนะครับ อันนี้จะถ่ายโปรโมทให้ด้วยช่างเดี๋ยวเอาไปลงให้ นี่นะครับ สวยๆเลย แค่นี้มันก็เด่นแล้วนะ เห็นชัดแล้วเลยนะ
เพราะข้างหลังเรามันเป็นสีดำไง สีดำมันมืด
ครับ เนี่ยเด่นแล้ว โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้นะครับผม เดี๋ยว ให้ก็ติดให้สิ นี่นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ 0645650352 นะครับ เรียบร้อยนะครับผม แอมแท็กซี่นะครับอันนี้เป็น นรสิงห์นะครับเคยไปอยู่พันท้ายนรสิงห์มา ว่าจะให้เขาแกะออกเขา <laughs> บอกไม่ต้องแกะดีกว่าเท่ดีไว้เลยนะครับแอมแท็กซี่ นรสิงห์นะครับโทรมาเลยครับผมบริการ24 ชั่วโมงเลยครับผม